สวัสดีจ้า พบกับช่องอุ้ยคำพาทำอีกแล้วจ้ามื้อนี้อุ้ยกสิพาเอาบักกูดจ้ามะกรูดสมุนไพรใกล้ตัวจ้า บักกูดนี่ก็สามารถไล่ยุงได้จ้า แต่ว่ามื้อนี้อุ้ยก็สิใส่ ตัวซอยก็คือ กานพลูจ้า จ้ะกานพลูนี่เราก็สามารถไปซื้อได้ตามห้างแมคโครหรือสั่งซื้อสั่งซื้อได้ในลาซาด้าจ้า ลักษณะของกานพลูก็สิเป็นจั่งซี้จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการ เฮ็ดสมุนไพรไล่ยุงกันเลยจ้า บ่ว่าสิเป็นการไล่ยุงหรือลดกลิ่นอับในบ้าน ได้จ้า ก่อนอื่นเราก็เอาบักกูดจ้ามะกรูดของเรานี่จ้า มาผ่าครึ่งเลยจ้า ผ่าครึ่งเนาะจ้า ผ่าจนครบหมดซุหน่วยปริมาณของหน่วยที่เราสิใช้เอาตามใจชอบของเราเลยจ้า เรามักน้อยมักหลาย ผ่าไปเลยจ้า บักกูดที่เราเลือกใช้กันก็สิเป็นบักกูดที่แก่จ้า บักกูดที่แก่แล้วจ้า นี่จ้า นี่ก็คือแก่เต็มที่แล้วจ้า อุ้ยก็สิเอา กานพลูจ้า มาเสียบลงหรือปักลงที่หน่วยของบักกูดจ้า จำนวนที่เราสิปักลงนี่ กะเอาเลยจ้าว่าเรามักน้อยมักหลายส่ำใดใส่หลายกลิ่นของ กานพลูก็สิผสมผสานกับกับหน่วยบักกูดจ้า กลิ่นของเขาสิมีความหอม กลิ่น กลิ่นหอมของบักกูดกับกานพลูเราผสมประสานกันแล้วทีนี้ยุงมันสิบ่มักจ้า จ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าบ่มีบักกูดนะจ้า สามารถใช้บักนาวได้จ้า บักนาวก็เอามาเฮ็ดได้คือกันจ้า ไล่ยุงได้คือกัน แล้วลดกลิ่นอับได้ดีพร้อมจ้า เราสามารถเฮ็ดแบบนี้ไว้หลายหลาย เอาไปตั้งไว้ตามมุมตามซอก กลิ่นอับมุมมืด มุมของบ้านของเรานี่ วางไว้ได้เลยจ้า หรือสิเป็นตามร้านอาหารเด้จ้า ร้านอาหารนี่ก็สามารถเฮ็ดได้จ้า เราเอาไว้ใต้ โต๊ะ เพื่อที่สิมีกลิ่นหอมไล่ยุงให้กับลูกค้าได้จ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า จ้า มื้อนี้อุ้ยก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมรับฟังช่องอุ้ยคำพาทำจ้า ก่อนสิหนีจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับอุ้ยคำพาทำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าจ้า จ้านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเราสามารถใส่ กระจาดใส่ กระป๋องน้อยๆก็ได้จ้าเอาไปตั้งไว้ตามมุมนะจ้านี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วจ้ากลิ่นหอมขนาดเลยจ้า นี่ก็ขอบคุณอีกเที่ยนึงจ้า ที่ติดตามจ้า